วันนี้ตอนที่ปายตกเครื่อง แล้วปาย นั่งฟังเพลงนี้เข้ามา แล้ว ในจังหวะที่ เราไปเช็คอินที่จะเข้าของบางกอก มี พี่รถตู้อะที่เขาต้องมารับเราเพื่อที่จะไปขึ้นเครื่องบินใช่ป่ะ ผมร้องไห้ตรงนั้น แล้วผมก็บอกว่า ขอบคุณนะ ขอบคุณที่รอผมด้วย แล้วเราก็ฟังเพลงนี้มา มันดูเหมือนว่า เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เราเจอปัญหาที่มันอยู่ตรงข้างหน้า เราจะต้องแก้มันยังไง เราแบบ เราไปสตันอยู่ตรงข้างหน้าแหละ จนแบบว่าวันหนึ่งเราต้อง ไอ้เต้ย วัน
น้องจะเอาทิชชู่มาให้
<laughs>
มันไม่ได้ทำอะไร
มันก็เลยสตันขึ้นมา เพลงนี้มันจะวนอยู่ในหัว ตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั้งแต่ อยู่เห็นรูปแม่ขึ้นมา แล้วเราก็ว่า ถ้าเราเติบโตขึ้นน่ะ ความสดใสของชีวิตเรามันน้อยลงไปมาก ไม่รู้เลยว่า พรุ่งนี้ตื่นมามันจะยังสดใสแบบวันนี้หรือเปล่า โลกมันจะสอนให้เรา แข็งแกร่งขึ้น ความสดใสที่มันอยู่ในความแข็งแกร่งมันก็เลยหายไป ไปไม่อยากให้ตรงนั้นมันหายไป ไม่อยากเลย เหมือนวันนี้เราอยู่กับวงทุกคน เราอยู่ด้วยความสุขกันทุกคนเลย วันนี้ต่อให้จะมาสายหรือจะมาช้า ทุกคนก็ยังคอย support อยู่เสมอ มันเลยเป็นอีก ความคิดหนึ่ง แค่ทำทุกๆวันให้มันมีความสุข แล้วทุกๆวันมันจะสดใสเอง ผมก็เลยเปลี่ยนแนวคิดว่า ในมุมเล็กๆวันนี้ไปตกเครื่อง แต่วันนี้อ่ะ มีพี่ฝรั่งคนหนึ่ง กระเป๋าไปอยู่ไกลมาก แล้วพี่เขาเห็นปายรีบที่จะต้องออก จากสนามบิน ออกจากเครื่องตรงนั้นไปให้เร็วที่สุด พี่เขาก็ยกกระเป๋ามาให้ ทั้งที่พี่เขาเป็นฝรั่งนะ เขาแค่ชี้ว่ากระเป๋าอยู่ เขาเห็นเรารีบ แล้วเขาก็รีบยกมาให้เรา มันคือความแบบว่าที่เราเห็นในช่วงนั้นว่า ในวันที่ เราทำตัวแย่ในวันที่ มันใจร้ายกับเรา โดยการที่เราทำตัวของเราเองอ่ะ มันยังมีเรื่องดีๆอยู่ ผมก็เลยมองว่ามันเป็นความสดใส มันเป็นความน่ารักขึ้น ขอบคุณนะครับ